สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำมัฟฟินนะคะ มาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ มีกล้วยน้ำว้า ผงโกโก้ ไข่ไก่ และโปรตีนถั่วเหลืองค่ะ ใส่กล้วยน้ำว้าลงไป 200 กรัมค่ะ บดให้กล้วยละเอียดค่ะ บดไปเรื่อยๆนะคะ ตอกไข่ใส่ลงไปค่ะ ใช้ไข่ไก่1ฟองนะคะ ใส่ผงโกโก้ลงไปค่ะ ผงโกโก้ที่ใช้ 5 กรัมนะคะ ผงโปรตีนจากถั่วเหลือง 15 กรัมค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรคลีนนะคะ ไม่มีแป้งค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรโปรตีนสูงค่ะ โปรตีนที่ใช้นะคะ จะใช้ชนิดไหนก็ได้ค่ะ ตักใส่พิมพ์ที่เราเตรียมไว้นะคะ จัดใส่ถาดแล้วนำไปอบค่ะ อบที่อุณหภูมิ 180 องศา 20 นาทีค่ะ มัฟฟินเสร็จแล้วค่ะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งข้างบนด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามค่ะ